พูดยังไม่คล่องใช่ป่ะพี่แมวเขาบอกอย่างเงี้ยเฮ้ยไปคุยกับน้องมา เฮ้ยแม่งโปรเจกต์4 เดือนหาเงินเที่ยวกัน หาเงินเที่ยวกัน เข้าซูมเข้าวิดีโอคอลเลยเดี๋ยวน้องเปิดคุยกลมๆไปเลย ง่ายๆ เอาวะล่ะ
น่าสนใจนะวิธีนี้เมื่อกี้แต่คือแบบนี้มัน
เนี่ยง่ายง่ายสุดแล้ว 3,000ยังไงก็หมด ใช่ป่ะ
ใช้3,000ซื้อของใช้ส่วนตัว
ยังไงซื้ออะไรเดี๋ยวก็หมดเหมือนกันแต่ซื้อแล้วไม่ได้ตังค์
ยังไงก็หมด เปลี่ยนมาเป็นลงทุนให้มองเป็นการลงทุนไง ใช่ป่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เราจะลงทุนขายส้มตำอ่ะ ยังไม่ได้เลย3,000 กว่าบาท ใช่ป่ะ3,000 กว่าบาทยังเปิดร้านส้มตำไม่ได้เลยรถเข็นน่ะ ใช่ไหมแล้วยังไม่ได้เดือนละแสนน่ะ
ต่อเดือนด้วยนะ
เออ
3,000 กว่าบาทต่อเดือนนะ
ต่อเดือน
เออ
บางคนวันหนึ่ง
ไม่ใช่เหรอ
หมดไปแล้ว3,000
ใช่ไหม
ใช่
แม่ค้าส้มตำมาขายลงทุน3,000ต่อวันเหรอ อาจจะเป็นได้แต่ก็ไม่ได้เงินแสน
ใช
ใช่ไหม่ แล้วหยุดทำก็ไม่ได้แต่อันเนี้ยหยุดทำแล้วยังได้เงินอยู่ หยุดทำแล้วได้เงินเพราะอะไร เพราะว่าคนฝั่งขวาเพราะอะไรไหม เปิดหน้าสุดท้าย อันเนี้ยยังเป็นรายได้ 21% รายได้ยังมีจ่ายให้เราอีก 6% ก็แปลว่าเมื่อไหร่ที่นี่คือเดือนที่4เนาะจริงๆเราทำต่อไปในเดือนที่5พี่แมว เดือนที่4เราเป็น 21% ใช่ป่ะ พอเดือนที่5ปุ๊บนะเราก็ยังคงเป็น 21% ใช่ไหมเพื่อนเราก็ขึ้นมาเป็น 21% เหมือนเรา ใช่ไหม เพราะว่าเดือนที่แล้วเพื่อนเราเป็นเท่าไหร่คะ เดือนที่แล้วเพื่อนเราเป็นเท่าไหร่คะ15
จำไม่ได้เลย
15
ตอนนั้น
ขอใส่แว่นก่อน เดือนที่3เดือนที่ 3
จำได้ว่าเป็นเก้าเก้าแล้วก็อ๋อเก้าแล้วก็15
15เดือนที่3เพื่อนเราเป็น15ไอเราอ่ะเป็นที่15และเพื่อนเราเป็น9ใช่ไหมพอเดือนที่4เราเป็น21เพื่อนเราเป็น
เราเป็น15
15พอเดือนที่5ปุ๊บ
เราเป็น 21
เรายังคงเป็น21เพื่อนมันจะขึ้นมาเป็น21เหมือนเราเพราะเราให้เพื่อนเราได้100,000เหมือนกับเราไงพี่แมวนึกออกว่าในเดือนที่5ปุ๊บไอ้เพื่อนเราตรงเนี้ย A B C D เขาจะได้ยอดนี้เหมือนเรา แล้วมันอยู่ทำตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่เพื่อนเรา4คนเนี้ยนะคะเป็น 21% เนี่ยแอมจะตัดสายงานออก ตัดทิ้งออกแล้วจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ให้เราแทนเรียกว่า 6% ตรงนี้เป็นเงินลิขสิทธิ์อันนี้คือเรียกว่าแผนยุติธรรมมากเงินลิขสิทธิ์เนี่ยเขาคิดยังไงเขาบอกว่ายอดกลุ่ม 150,000 คะแนนใช่ไหมคะ 150,000 PV ก็คือ 21% ถูกต้องใช่ไหมคะพี่แมว แล้วเป็นเงินดูตัวเลขนี้เป็นเงินประมาณ 400,000 บาทใช่ไหม 400,000 เอา21คูณ 150,000 นี่คือตัวเงิน แล้ว 6% ก็คือเอา 6% คูณ 400,000 เนี่ยก็ได้ตัวเลขอยู่ประมาณ 29,000 นี่คือเงินรายได้ 6% ได้ยังไง
สี่สาย
เราจะได้ 6% เนี่ย 3 สายประมาณ100,000อีกสายหนึ่งเนี่ย โฮไว้ตัดขึ้นข้างบน อันเนี้ยเป็นคำพูดที่อาจจะงง เอาคิดแค่3สายพอ อันนี้คือเงินลิขสิทธิ์ เพราะเราจะได้เงิน 6% แทน ไม่ใช่เงิน 21% ละ เดี๋ยวพี่แมนจะลึกซึ้งไป อยากจะค่อยๆรู้ไป เพราะว่าวันนี้ความยุติธรรมของ Amway คืออะไรรู้ป่ะ ถ้าเราเป็น 21% แล้วเรายังคงได้ 21% ต่อไปเนี่ย มันบริษัทไม่มีทางจ่ายได้ พี่แมวนึกภาพออกไหม เงินมันจะท่วมไปหมดเลย ยอดมันจะท่วม มันจะจ่ายเงินได้ยังไง ไม่มีทาง เพราะว่า PV มันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะ เพราะว่าคนสุดท้ายมันไม่มีอยู่ เพราะมันจะขยาย 4 คนไปเรื่อยๆ ไอ้ยอดตรงนี้จะไป 400,000 500,000 เป็นล้านล้าน PV อ่ะพี่แมว พอเป็นล้าน PV แล้วปุ๊บไปคูณ 21% มันโอเวอร์การจ่ายเงิน พี่แมวนึกภาพออกไหม แอมเวย์ถึงแผนงานตลาดของเขายุติธรรม เขาเลยตัดสายเราเมื่อจบที่ 20% แล้วเขาจ่ายให้เรา 6% แทนตรงนี้ไง พี่แมวนึกออกป่ะ เราเลยได้ 6% ในเดือนที่ 5 แทน นี่คือเงินลิขสิทธิ์
ครับ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องขายของอีกเลย เราไม่ต้องชวนใครอีกเลย เราได้ตลอดเลย คือเงินลิขสิทธิ์ตรงนี้ แล้วพอเดือนที่ 6 ผ่านไป เราเป็น 6% แล้วใช่ไหมไอเดือนที่ 6 พวกเนี้ยเขาก็จะเป็นได้ 6% จากคนของเขาอีกทีนึงพี่แมวนึกออกป่ะ นั่นหมายความว่าทุกคนที่เข้ามา 4 คนเนี้ยก็จะได้ passive income เหมือนเรา ไม่ใช่ลูกโซ่
คนที่เราชวนก็ได้ประโยชน์
เพราะเราชวนให้ทุกคนได้เงินเหมือนเรา
ได้เงิน
เข้าใจภาพไหมพี่แมวถามหนูได้นะ ถ้างงตรงไหนถามเลย เพราะว่า
เดี๋ยวนะพอทำเดือนที่5เลยพอได้21%แล้วทำไม
อ่ะเอาใหม่
ที่มันพอได้20%แล้ว
เดือนที่ 5
ทำไมถึงมันเป็น6นะก็คือต่อไปจะเป็น6เหลือ6หรือว่า21บวก6
เหลือ 6
ไม่ใช่ เหลือ 6 เลยเหรอ
ก็คือว่าแอมเวย์เขาเรียกว่าแผนหลักพี่แมว แผนหลักการจ่ายเงินของเขาเนี่ยมีทั้งหมด10ทางนะ แล้วก็มีแผนเขาเรียกว่า Core Plus แผนรองเนี่ยให้อีก6ทางนะตะกี้นี้ภูริตาพูดถึงอันที่1ใช่ป่ะ ก็คือแผนรายได้ที่วงเล็บที่1วงเล็บที่2ใช่ไหม อันนี้ก็คือส่วนต่าง นับอันที่1แล้วส่วนต่างก็คือว่าเรามีสายงานแบบนี้ใช่ป่ะ ถ้าเรา15เพื่อนเรา6ก็เอา15ลบ6เหลือเท่าไหร่
เก้า
เหลือ9นี่คือส่วนต่างที่ภูริตาคูณให้ แล้วรายได้คือ2ก็คือส่วนตัว ส่วนตัวก็คืออะไรที่พี่แมวซื้อของ
ยอดซื้อ
พัน PV ใช่ไหม 3,000 กว่าบาท ยอดเรา 15% ก็เอา15คูณ 1,000 PV นี่คือยอดส่วนตัวอ่ะแล้วทีนี้อีก2อันอันที่3เขาเรียกว่าแผน Core Plus ก็คือ BF กับอันที่4ก็คือแผน Core Plus BB BF ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ยอดธุรกิจเราเป็น 9% 3 สายงานเนี่ยเราเกินเรามีใส่4สายงานใช่ป่ะ 9% ปุ๊บเขาจะให้เรา 20% ตรงนี้ คูณจากยอดเงินที่เรามีอยู่ที่ตัวเราได้คูณให้เฉยๆเลย แล้ว BB ก็คือจากยอดที่เท่าไหร่คะเกิน 15% นี้เขาก็คูณให้อีก 30% นี่คือรายได้ 3 4 แล้วนะแล้วรายได้อันที่5ที่เราคุยกันก็คือรายได้ทับทิม นึกออกปะทับทิมตรงนี้ก็คือยอดธุรกิจที่ทำไมคะ มีเกิน 300,000 300,000 PV ปุ๊บ เราจะคูณให้ 2% จากยอดตรงนี้ นะ แล้วทีนี้รายได้อีกอันคือรายได้ที่6ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ในสไลด์ ยังไม่ได้ใส่ลงไปเพราะว่า พี่ติ๊บยังทำไม่เสร็จรายได้อันที่6ก็คือรายได้ 6% ลิขสิทธิ์ ซึ่งรายได้ 6% ตรงนี้มันอยู่ในแผนนี้10ทางนี้ นะรายได้ 6% นี้ก็คิดจากว่าเมื่อไหร่เรามีสายงาน 21% นะจะได้ 6% แต่1สายงานเหมือนเราสร้างแฟรนไชส์จบเราจะได้เงิน 6% ใน1สาย ทีนี้เรามี6เรามี4สายงานใช่ไหมพี่แมว เรามี4สายงานตรงนี้1 2 3 4ที่เขาเป็น 21% ใช่ไหมคะ4สายงานเราเลยได้ 21% เนี่ย4สายงาน วิธีการคิด21 4สายงานก็คือยอด 21% ก็คือ 150,000 PV ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ 480,000 ใช่ไหมเอา 3.23 คูณ 150,000 PV พี่แมวลองกดดูก็ได้
อะไรนะ
3.23
เปอร์เซ็นต์
150,000 PV 150,000 คูณ 3.23
คูณ3.23
ได้เงินเท่าไหร่
เท่ากับ 480,000
480,000
400,000
484
480,000แล้วคูณ 6% นี่คือเงินที่พี่จะได้
484ใช่ไหม
อะไรนะเมื่อกี้
คูณ6%
ได้เท่าไหร่คะ
เกือบ30,000
จะเกือบ39,000
ได้ 29,000 แล้วพี่มีกี่สายงาน1 2 3 4
คูณ4
ก็เอาเนี่ยคูณ4นี่คือเงินปันผล
คูณ4
อ๋อคูณสี่
เนี่ยคือลิขสิทธิ์ เห็นไหมเอ๊ะเราได้ 21% อยู่ดีๆ แต่ทำไมเดือนต่อไปลงมาเหลือแค่6
ดูเหมือนน้อยแต่จริงๆไม่น้อย
แต่มันไม่น้อย
ไม่น้อย อ๋อคือต้องเอาหกไปคูณสี่คน
ใช่
คูณสี่
แอมเวย์จ่ายเงินตรงนี้ให้กับเราที่เราสามารถสอนให้คนตรงเนี้ย เป็น 21% ได้เขาเลยให้ค่าลิขสิทธิ์ตอบแทนเราแทน
ได้20
ไอ้เพื่อนเราก็เป็น 21% นี้เขาก็ได้ค่าตอบแทนที่ happy ไหมเขาก็ได้อยู่ 120,000เหมือนเราเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราได้ค่าตอบแทนตรงนี้แทนไงพี่แม่ นี่คือการจ่ายเงินของ Amway แผนรายได้ของ Amway มียุติธรรมมากเวลาพี่แมวเข้าไปดูในอะไรนะ
อาชีพ
Academy
Academy Amway Academy
อะไรที่ Amway เขาจะมีบอกหมดอะวิธีการจ่ายเงินของ Amway มีกี่แบบจ่ายเงินอะไรบ้าง แต่ว่าวิธีการทำงาน4คน4เดือนตรงเนี้ย ตัวเลขออกมาอย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย เพิ่งคุยกันเนี่ยตื่นเต้นกันมาเนี่ย เดือนนึง ยังไม่ถึงเดือนเลยอาทิตย์เดียวเอง เนี่ยพี่แมวเอาไหม
ลองดูลองดู
ลุยเลย
ลองดูลองดู
ลองดู
ไปเที่ยวกัน
ลองดูใช่เดี๋ยวไปหาสี่คนนั้นก่อน
ใครไม่เอาไม่เป็นไรเพราะอะไรมันเราไม่เสียอะไรถูกป่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปถาม
นึกออกป่ะเราไม่เสียอะไรเลย
แต่เพื่อนน่ะไม่เอาอยู่แล้วเพื่อนเราจะเคยถามมานี่ต้องไปถามที่ไม่ใช่เพื่อนอย่างพี่โต้ว่าก็คือจะถามคนที่ทำงานอะไรอย่างนี้
เพื่อนอะลองคุยก่อนตัวเองเพราะแผนนี้มันไม่เหมือนแผนที่พี่แมวเคยไป คุยไงไอ้เพื่อน
เราไม่ได้ชวนเขามาทำแอมเวย์เราชวนเขามาทำเงินแสน
ที่เราเขารู้อะ
แค่ชวนกินชวนใช้เองเขายังไม่เอา
เขายังไม่รู้ว่าเขากินแล้วเขาจะได้เงินแสนได้ไง
ไม่
เออ
พี่แมวบอกว่าเฮ้ยเพิ่งไปรู้แผนใหม่มากับพี่กับน้องเป็นแผนใหม่เราเพิ่งรู้เมื่อคืนเนี้ยสมมติว่าพี่แมวจะไปคุยกับเพื่อนอีก2
มากกว่า แค่นั้น
วันเนี้ยพี่แมวบอกเพิ่งคุยส่ง พี่ก็กลับกรุงเทพไปแล้วเพิ่งไปคุยแผนมาโคตรตื่นเต้นเลย ทำ4 เดือนได้100,000ไม่ต้องขายของใครด้วย หาคนที่อยากได้เงินเหมือนกันเนี่ย100,000เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง อย่างเงี้ย
จั่วหัว
ก็ได้ จั่วหัวเนี่ย ไม่ฟังก็เรื่องของเขาวันนี้ ถ้าเราชวนให้เขาได้ตังค์แล้วเขาไม่เอามันขี้เกียจคุยด้วยแล้วนะ แล้วไปทำงานจะได้กี่เดือนกี่ปี จริงเปล่า
เงินแสนไม่ใช่หาง่ายนะเดี๋ยวนี้แมว
จริงแล้วที่ลงทุนก็เหมือนที่คุณตาบอกพี่แมวว่าเงินในแบงก์อะ อยู่ 13,000 อะเกิดดอกเบี้ยเท่าไหร่
ตอนนั้นไม่กี่บาท <laughs> ไม่กี่บาทหรอกว่า
หลักร้อยยังไม่ถึงเลย ไม่
และ
เท่าไหร่
กี่บาท
ที่สำคัญหมดไหม
อืม
หมดไปเฉยๆด้วยเพราะเราต้องใช้ไง แต่มันเป็นโอกาสที่ได้พี่แมวคิดแค่นี้คนมีเงินแค่นี้เอง
ใช่ ไม่ซับซ้อนเลยนะแผนนี้เห็นปะ
ง่ายมาก ใช่ ดีไหม ทีนี้จะบอกงี้พี่แมว